สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ การหาครนนะคะ ซึ่ง นะการหาครนของตัวคูณร่วมน้อยมีด้วยกันทั้งหมดสามวิธี วิธีที่เราเรียนผ่านมาแล้วก็คือเรื่องของการหาครน โดยการหาตัวผลคูณร่วม การหาครนโดยการแยกตัวประกอบ แต่ในสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงการหาครนโดยวิธีการหาร ทีนี้นักเรียนเรามาดูหลักการและวิธีการหาครนนะคะ การหาครนโดยการหารนั้นมีหลักการคือ นะคะ การหาครนของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปโดยการตั้งหารสามารถทำได้โดย หนึ่ง ในแต่ละขั้นตอนของการหารจะต้องเลือกตัวหาร โดยเลือกจากจำนวนเฉพาะ ที่เป็นตัวประกอบร่วมอย่างน้อยสองจำนวนที่ต้องการหาร ซึ่ง อาจมีหลายจำนวนให้เลือกจำนวนใดไปหารก่อนก็ได้ สอง นำผลหารที่ได้จากข้อหนึ่ง มาหารอย่างน้อยสองจำนวนที่ต้องการหาร สาม หารต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบร่วมของสองจำนวนใดๆที่ต้องการหาร ดังกล่าวเราก็ยุติการหาร แล้วเราก็หาผลคูณของครน โดยการนำ จำนวนเฉพาะที่นำไปหาในแต่ละขั้นตอนและจำนวนที่เหลือจากการหารทั้งหมด ให้นำมาคูณกันนะคะเราก็จะได้ของของครนของจำนวนนั้นๆ ทีนี้นักเรียนลองมาดูตัวอย่างถัดไปเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูตัวอย่างการหาครนของสองจำนวนแรก โดยการตั้งหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ให้หาครนของหกและแปด นักเรียนก็มาพิจารณาว่าหกกับแปด นะมีจำนวนนับหรือจำนวนเฉพาะใดที่สามารถหารหกกับแปดได้ลงตัว หกกับแปดเป็นจำนวนคู่ ให้เราใช้สองในการหารนะคะซึ่งสองหารหกได้สาม สองหารแปดได้สี่ และ ผลหารที่เหลือคือสามกับสี่นี้มีจำนวนเฉพาะใดที่สามารถหารสามกับสี่ได้ลงตัว นอกจากหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่มีแล้วนะคะและถ้าไม่มีให้เรานะคะ นำตัวหาร แล้วก็ผลหารที่ได้นี้ มาเขียนในรูปผลคูณ นะคะก็คือได้สองคูณสามคูณสี่ ได้เป็นยี่สิบสี่ นะคะ ดังนั้นครนของหกและแปดก็คือยี่สิบสี่นั่นเอง นะคะ สังเกตนะคะว่าถ้าเกิดว่าผลหารที่เหลือของเราเนี่ยนะคะมีจำนวนที่สามารถหารต่อได้อีกไหม ถ้ามันไม่มีนะคะ ก็ให้เรายุติการหาร แต่เราจะต้องหารได้หาตัวมาหารได้ต้องหารได้อย่างน้อยสองจำนวนนะคะถ้าหารได้ตัวเดียวเราไม่เอานะคะเราต้อง หารได้ทั้งสองจำนวนขึ้นไปอันนี้ก็คือตัวอย่างของการหาคอรนอแบบสองจำนวน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดไปเลยนะคะ เรียนดูนะคะ การหาคอรนอของ สิบ ยี่สิบ สามสิบ เป็นการหาคอรนอของจำนวนตั้งแต่สามจำนวนขึ้นไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ อ่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ เราก็หาจำนวนเฉพาะที่สามารถหารได้ทั้งสามจำนวนนี้ นะคะมีไหมคะ มีก็คือเราใช้ ห้าในการหาร ห้าหารสิบได้สอง ห้าหารยี่สิบได้สี่ ห้าหารสามสิบได้หก มีทีนี้มาดูว่าสอง สี่ หก มีจำนวนนับใดอีกที่สามารถหารสอง สี่ และหกได้ทั้งหมด สอง สี่ และหกที่เป็นจำนวนคู่เราใช้แม่ แม่อะไรคะแม่สองหารได้ เอาสองหารสองได้ หนึ่ง สองหารสี่ได้ สอง สองหารหกได้สามนะคะดังนั้นคอรนอของสิบ ยี่สิบ สามสิบมาจากตรงไหน ก็มาจากส่วนนี้ นะตัว L นี้นะคะ จำนวนที่เหลือตรงนี้นะเป็น อ่า เพราะไม่มีจำนวนใดที่จะหารสามารถหารหนึ่ง สอง สามหรืออย่างน้อยสองตัวได้อีกแล้วเราก็จับ ผลหารกับตัวหารทั้งหมดมาคูณกันก็จะได้เป็น ห้าคูณสองคูณสองคูณสาม หนึ่งเราไม่จำเป็นต้องเขียนใส่ก็ได้นะคะไม่ต้องเขียนในรูปผลคูณก็ได้ ได้ห้า คูณสองคูณสองคูณสามเท่ากับหกสิบแสดงว่าคอรนอของสิบ ยี่สิบและสามสิบนี่คือ หกสิบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ หาคอรนอของสิบ โทษทีนะหาคอรนอของยี่สิบ ยี่สิบสี่ ห้าสิบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ห้าสิบนักเรียนลองคิดว่ามีจำนวนเฉพาะใดที่สามารถหารได้สามจำนวนนี้หรืออย่างน้อยสองจำนวน จำนวนไหนคะ จำนวนไหนที่หารได้ อ่ายี่สิบ ยี่สิบสี่ ห้าสิบถ้ามันเป็นจำนวนคู่ง่ายๆเลยเราใช้แม่สอง สองหารยี่สิบได้สิบ สองหารยี่สิบสี่ได้สิบสอง สองหารห้าสิบได้ยี่สิบห้า แล้วสิบ สิบสอง ยี่สิบห้าจะมีอะไรหารได้อีกไหมคะ มีไหมคะอย่างน้อยสองจำนวน เราจะเอาจำนวนไหนดีที่เป็นตัวหารร่วมแรกก่อน นะคะเราจะอาจจะเอาสิบกับสิบสองก็ได้หรือเราจะใช้สิบกับยี่สิบห้าก็ได้นะคะถ้ามันมีอย่างน้อยสองจำนวนที่หารร่วมได้ เราเอา จากนี้เราเอาสิบกับสิบสองก่อน เพราะว่า เราเอาสองมาหารได้สองหารสิบได้ ห้า สองหารสิบหกเออโทษทีสองหารสิบสองได้หกแต่สองหารยี่สิบห้าไม่ลงตัวเราก็ชักมันลงมาดึงลงมาเลยนะคะ คือเงื่อนไขก็คือบอกว่า ต้องหารให้ได้อย่างน้อยสองจำนวนสองจำนวนแรกที่เราต้องการหารก็คือสิบกับสิบสอง นะคะซึ่งเราใช้แม่สองในการหาร อย่าลืมนะคะขอเน้นย้ำว่าหาร ให้ได้อย่างต่ำสองจำนวนแรกก่อน จะเป็นจำนวนไหนก็ได้แต่ขอให้หารได้สองจำนวน ในที่นี้เรา หารสิบกับสิบสองซึ่งเราเอาสองไปหารสิบ ได้ห้า สองหารสิบสองได้หกแต่สองหารยี่สิบห้าไม่ลงตัวเราก็ชักลงมาทีนี้เรามาพิจารณาอีกว่า ห้าหกยี่สิบห้า เอ๊ะจะมีอะไรที่สามารถหารได้อย่างน้อยสองจำนวนล่ะ มีไหมคะ ถ้าเรา มองดูแล้วอ่าก็มีห้ากับยี่สิบห้า ห้ายี่สิบห้าเราใช้แม่อะไรดีล่ะคะก็ต้องเป็นแม่ ห้า นะห้าหารห้าได้ หนึ่ง ห้าหารหกไม่ได้ชักลงมา ห้าหารยี่สิบห้าได้ห้า ที่ห้าหารหกไม่ได้ให้เราชักหกลงมา มันก็จะได้ หนึ่งห้าหารห้าได้หนึ่งห้าหารหกไม่ได้ชักลงมา ห้าหารยี่สิบห้าได้ห้า แล้วมาพิจารณาดูว่าในหนึ่งหกและห้าเนี้ย มีจำนวนนับไหนได้ได้บ้างที่สามารถหารได้อย่างน้อยสองมีไหมคะ ถ้าไม่มี เราก็ยุติการหารเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็นำมาเขียนในรูปผลคูณ ตัว L ผลคูณตัว L ตรงนี้นะคะทั้งหมดเลย นะ ผลคูณตัว L ก็คือได้สอง คูณสองคูณห้าคูณหกคูณ ห้าตัวนี้หนึ่งไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้เพราะหนึ่งคูณอะไรก็ได้จำนวนนั้นนะคะซึ่งสองคูณสองคูณห้าคูณหกคูณห้า ได้เท่ากับหกร้อย นั่นแสดงว่านะคะครณของยี่สิบ ยี่สิบสี่และห้าสิบก็คือหกร้อยนั่นเอง นะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะในการหาครณ นะ นักเรียนจะต้องนำจำนวนเฉพาะนะมาหารให้ได้อย่างน้อยสักสองจำนวนขึ้นไป นะคะ สองจำนวนขึ้นไป ถ้าตัวไหนหารไม่ได้ให้ชักลงมานะคะเราจะได้หา ให้ครบนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนได้ศึกษา สาม ตัวอย่างคร่าวๆนะคะ นะคะเมื่อนักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนเป็นการประเมินความรู้ว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วให้นะคะ นำมาส่งคุณครูนะคะเพื่อครูจะได้เช็คให้คะแนน แล้วเราก็กลับมาพบกันอีกครั้ง ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ